อ่าสวัสดีครับผม AOTEUZ ครับ มา วันนี้พามา test TFR อันนี้เวอร์ชั่นไม่มีคอกนะครับผม มา จะเฟี้ยวแค่ไหน มาติดตามกันได้ครับ อืม ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อน กระบะสีม่วงฟรุ้งฟริ้ง นี่ขับหลังอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่มี การมาแบบว่าขับสี่ คงแบบว่าเลยน่าดู อาจจะขับไม่ได้ ต้องลองครับ ต้องลอง จบนะ จมสี่ร้อยครับ เดี๋ยว ขอไปเซตขับสี่สักครู่ครับผม อ่ะ ขับสี่แล้ว สองพันสี่ร้อยม้า จี๊ดกว่ารอบเมื่อกี้แน่นอนสำหรับใครวัดความเร็วนะ จี๊ดกว่าเยอะครับ ดูความเฟี้ยว คนละเรื่องเลย มีหวังจมห้าร้อยครับ สภาพนี้ อ่าฮะแล้วมาชนอะไรกูเนี่ยฮะ ไอเวลเว้ย จบนะ จบนะ ไปลองเทสเวลาหน่อย ไปดูคลิปเก่าๆ แล้วก็ ทำไมรถมันแรงจังวะ เมื่อก่อนในรถผมวิ่ง เจ็ดจุดเจ็ด นะ มีคันหนึ่งอะ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ไปตามไล่ดูเอา รู้สึกจะเป็นรถ All New ตอนเดียว วิ่ง เจ็ดจุดเจ็ด ดูภายในสวยงามครับ วิ่งไม่เคยสุดสักที ถามว่า ทำไมไม่ใช้เสียงดีเซล เพราะว่าเสียงดีเซลเนี่ย มันเบามาก ถึงปรับให้ดังสุดก็เถอะ มันก็ยังไม่ดังอยู่ดี ผมก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยสะใจวัยรุ่นเท่าไหร่ ก็เลยขอจัดเสียงแนวนี้แล้วกัน เพราะว่า ผมชอบอะไรที่มันเร้าๆหน่อย อีกสักรอบ อีกสักรอบนะ ไอ้สักสองรอบก็ได้มา มา สักรอบหนึ่งครับ อ๋อ เจ็ดจุดแปดสี่ครับ เวลาดีที่สุดใน ช่วงนี้แล้ว ฮ่า ใครจะเอารถนี้ไปครับ ใครที่ อยากได้ inbox เข้ามาครับผม inbox มาในแฟนเพจนะจ๊ะ ว่าจะ inbox มาในส่วนตัวมันไม่ขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย แต่ช่วงนี้จะมีคลิปมาให้ชมเรื่อยๆครับผม วิ่งประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเค ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับวันนี้ สวัสดีครับผม ติดตามกันเรื่อยๆนะจ๊ะ